คุณผู้ชมครับขยับไปดูทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับล่าสุดได้มีการมอบรางวัลครับรางวัล Green Youth ระดับประเทศครับมอบให้กับทาง 57 มหาวิทยาลัยที่มีผลงานด้านสิ่งแวดล้อมดีเด่นครับ นายวรพลจันงามรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นประธานมอบโล่พร้อมใบประกาศนียบัตรขออภัยครับพร้อมใบประกาศเกียรติคุณแก่นักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมอนุรักษ์ในโครงการ Green Youth ประจำปี 2565 ครับรวม 57 มหาวิทยาลัยด้วยกัน โดยโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นและขับเคลื่อนกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในมหาวิทยาลัยเพื่อปูทางสู่การรับมือและแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมหาวิทยาลัยที่ผ่านเกณฑ์ต้องมีผลงานชัดเจนสามารถจัดการปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นรูปธรรมใน4ด้านด้วยกันนะครับก็คือด้านการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้านการจัดการของเสียด้านการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและด้านการจัดการพลังงานเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยพลังจากเยาวชนครับ